สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณมากันที่วันถัดไป เสร็จไปแล้วหนึ่งวันนะจ๊ะ วันนี้เราจะได้กี่วันเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ วันนี้อาจารย์จะมีพลังแค่ไหน อ่ะมา เป็นการดูดวงอ่าถ้าคนที่มีความรักดีๆ เลื่อนผ่านเลยไปนะคะ อันนี้สำหรับรักสามเศร้ารักที่มีประเด็น รักที่มีสถานการณ์ไม่ชัดเจน หรือรักที่มีปัญหานะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณ ดวงนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ โอเคไหม ดูแลวอย่าอินอย่าด่าอาจารย์เยอะด้วย <laughs> อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้คุณต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค แล้วก็เป็นทุกๆกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ โอเคไหมมา มากันที่วันศุกร์ วันศุกร์ อาจารย์ไม่ได้เรียงวันนะคะ กระโดดกันไปกระโดดกันมาแล้วแต่อาจารย์ โอเคป่ะ ต้องตามใจคนทำน่ะนะ นะจ๊ะ อ่ามา ขอดูพลังงานหลัก โอ้ย Ace of Cup สุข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 เกิดอะไรขึ้น มีความรักครั้งใหม่หรอ โอ้ยมีคนเก่าๆจะกลับมาหรอ คนที่เดินจากไปแล้วนะหรอ ขยี้สุขกัน โอ้ คนที่เคยแทงข้างหลังคุณหรือเปล่า ระวังคนข้างกาย ระวังคนแทงข้างหลัง โอ้ เดี๋ยวนะ สิบดาบ คนที่สร้างความเจ็บช้ำให้กับคุณมาก่อน ระวัง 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 อ่า ไพ่ของคุณใบแรกค่ะ ใบแรกเป็น Ace of Cup ไพ่ดีจังเลยอ่ะ ไพ่ของความรักดีมาก Ace of Cup ความรู้สึกใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก หรือความเกิดความรู้สึกดีๆ เกี่ยวกับความรัก มีใครมาหยิบยื่นไมตรีไหม มีใครกลับมาในความรักความสัมพันธ์ไหม หรือมีใครมาแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า มองซ้ายมองขวาดูดีๆซิว่ามีคนมาแอบชอบแอบรักเราอยู่หรือเปล่า มาหยิบยื่นความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่าคุณแอบไปรักเขาชอบใคร แต่ว่าก็ยังมีใจที่ที่มั่นคงอยู่กับใครสักคนก็ได้นะ อืม มันเป็นการเริ่มต้นเป็นความรู้สึกมิตรภาพที่ดี ความเริ่มต้นดีๆ อาจจะมีคนมาสารภาพรักก็ได้นะ ใน สิบหกถึงสามสิบ นี้นะจ๊ะ ในอดีตที่ผ่านมาเคยเดินหนีเดินจากใครบางคนมา แต่การเดินจากมานั้น คุณก็ยังคงมีความรู้สึกถึงความคิดถึงค่ะ รักครั้งนี้จบหรือยัง ยัง คุณยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย คุณยังมีความรักให้อยู่ตรงนี้ อืม หรือคุณอาจจะเริ่มเกิดความรู้สึกของอาการของคนที่แบบรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสไหมที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง มันมีโอกาสไหมกับการพัฒนาความสัมพันธ์นะจ๊ะ การเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหาย ใครจะมาเติมเต็มหัวใจคุณได้บ้าง มีความหวังขึ้นมานั่นแหละนะจ๊ะ พร้อมนะ อารมณ์พร้อมนะ พร้อมจะเริ่มหนึ่ง พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ใจคุณเข้มแข็งพอแล้ว แต่ว่ายังเจ็บอยู่แหละ ยังเจ็บกับอดีตเดิมๆ ยังเจ็บกับเรื่องราวเดิมๆ ยังคงรู้สึก บางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อยากเดินหนีออกไปจากความรู้สึก ความ ความรู้สึกที่มันเริ่มหงุดหงิด ความรู้สึกที่มัน อาจารย์นะ ขออัดคลิปทีไรนะ อาจารย์มี คนไลน์เข้ามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์ขออภัยด้วย คือพออาจารย์จะอัดคลิปเดี๋ยวมีโทรศัพท์เดี๋ยวมีนู่นเดี๋ยวมีนี่ เออแปลกมากนะ ชอบมาขัดจังหวะ <laughs> อ่ะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณต่อ บางในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเคยเดินจากอะไรไป เดินจากความรักเขาเทคุณหรือคุณเทเขาก็ไม่รู้แหละ อ่า รู้สึกถึงความ การโดนแทงข้างหลัง การโดนแทงข้างหลังมาก่อน หรือความรักความสัมพันธ์เนี้ย คุณอาจจะรู้สึกถึงอารมณ์ที่ ที่มัน ความรักที่มันไม่ดี คุณถึงเดินจากมา แต่การเดินจากมานั้น คุณยังคิดถึงใครบางคนอยู่ แล้วก็รู้ว่ายังมีปัญหาและอุปสรรคในความรัก ยังมีความเครือบแคลงระแวงสงสัย ใครบางคนที่เป็น Emperor ไหม อาจจะราศีเมษ อ่า คนคนนี้เป็นคนต่างชาติ อายุต่างกัน ต่างชาติ ต่างศาสนา วัฒนธรรม เป็นคนทางไกล เป็นคนที่ค่อนข้างมีบทบาทอิทธิพลในใจ คุณยังฝันเห็นอยู่ คุณยังคิดถึงอยู่ คุณเขายังคงมาเป็นปัญหาในใจของคุณ ปัญหาในใจที่คุณรู้สึกว่า เขายังทำให้คุณเจ็บได้อะ ทั้งๆที่เขาก็อยู่เฉยๆ เขายังทำให้คุณคิดถึงได้ ทั้งๆที่ห่างหายกันไปนาน หรือคุณเดินจากเขามานาน และคุณกลับไปคิดทีไรหัวใจคุณก็ไม่ได้สงบสุขเลย ประมาณว่าหัวใจคุณไม่ค่อยสงบเท่าไหร่กับการกระทำของเขา เขาอาจจะแทงข้างหลังคุณ ทำอะไรลับหลังคุณ เขาอาจจะนอกใจคุณหรือมีคนอื่นคุณไม่ได้ไว้ใจเขาหรอกคนคนนี้ เขาสร้างความเจ็บช้ำสิบดาบเลยอะ สิบดาบให้คุณมาก่อน เออ และคุณก็ยังเจ็บช้ำกับเขาอยู่ เพราะใจของคุณยังรักเขาอยู่ อารมณ์ประมาณนั้น ความเจ็บช้ำนั้นมันกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า ความเจ็บช้ำนั้น คุณกลับกลับ มาคิด อยู่ๆอดีตก็ย้อนกลับมา อยู่ๆก็คิดถึงคนเก่าๆ อยู่ๆก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ อยู่ๆทำให้คุณรู้สึกความเจ็บนั้น มันเพิ่งเจ็บไปเมื่อวาน ทั้งๆที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์นานมากแล้ว นะคะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่อะ อาการของคนอยากเริ่มต้นใหม่ นอนไม่หลับหรอคะ เมื่อคืนนอนไม่หลับจิตตก คิดมาก กังวลกระวาย ขอดูไพ่ของ Ace of Cups ของคุณหน่อย ใจคุณยังรักเขา ที่เจ็บเพราะรัก ถ้าไม่รักไม่เจ็บค่ะ คุณอาจจะดีลกับราศีเมษ ราศีราศีเมษธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดินพฤษภกันมังกรค่ะ มากี่ธาตุเนี่ย อาจารย์มองถึงการที่คุณตัดสินใจเดินออกจากใครสักคนมาเดินออกมานานมากแล้วแต่ยังคงรู้สึกในใจว่า เราสองคนมีโอกาสไหมที่จะเริ่มต้นใหม่กัน มันมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะไม่ อาจารย์มองถึงการกลับมาของใครบางคนแต่คุณคิดว่าคุณน่าจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วล่ะคุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่แบบเนี้ย ดูคุณพร้อมทุกอย่างนะเก้าเหรียญเนี่ยโสดสวยร่ำรวยมากค่ะอยู่แบบมีความสุขมากไม่ต้องการความรักอีกแล้วถามว่าใจลึกๆก็ต้องการไหมต้องการแต่กลัวเจ็บอ่ะกลัวเจ็บกลัวกลับไปแล้วก็เหมือนเดิมกลัวกลับไปแล้วก็ช้ำเหมือนเดิมทั้งๆที่คุณเดินจากมันมานานมากแล้วคุณอยากจะ เป็นความรู้สึกของอารมณ์ที่แบบ อยากได้แต่กลัวเจ็บต้องการยังรักอยู่แต่กลัวการเริ่มต้นกับใครคนหนึ่งเหมือนคุณรู้สึกว่าการอยู่แบบเนี้ย คุณก็มีความสุขดีละการอยู่คนเดียวการไม่มีใครก็ทำให้คุณมีความสุขถึงแม้ในใจลึกๆมันจะโหยหามันจะเจ็บปวดหรือ ในใจลึกๆต้องการแต่ก็ไม่อยากได้ อืม ใจคุณย้อนแย้งนะ เครียด The Magician ค่ะคุณมีคนเก่าและคนใหม่ค่ะ The Fool ค่ะการเริ่มต้น The High Priestess รักที่ผ่านมาของคุณอาจจะเป็นรักลับๆรู้กันอยู่สองคนช่วงนี้มีเสน่ห์แรงนะคะแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดบ่อยมากๆแต่คุณจะปรับตัวอยู่กับมันได้คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นยูทูบเบอร์นักร้องนักดนตรีหรือไปไหนใครรู้จักค่อนข้างโดดเด่นในสายงานตัวเองนะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กๆชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวรักอิสระเป็นคนที่อยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากทำอะไรก็ทำ ในชีวิตคุณไม่มีใครมา control ได้ ชีวิตคุณสู้ช่วยเหลือตัวเองได้แต่เสน่ห์แรงร้ายเรือความรักที่อยู่ในใจความลับที่อยู่ในใจยังค้างคาอยู่ในหัวใจแล้วยังไม่สามารถตัดใครออกไปได้แต่คุณก็พยายามจะคีบตัวเองคุณพยายามที่จะบิ้วตัวเองให้อยู่กับมันให้ได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ เซนส์คุณไม่เคยพลาดนะใช้เซนส์นำทางกับความรักความสัมพันธ์ถ้ามีใครคนหนึ่งกลับมาหรือถ้าคุณคิดว่าใครคนนั้นจะกลับมาทักคุณ เซนส์คุณไม่เคยพลาดยกเว้นหวย แต่เซนส์คุณก็พะเซนส์คุณก็ไม่เคยพลาดหรอกว่าคนที่กลับมากลับมาทำไม กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว ก็คือยังรักอยู่นั่นแหละยังไม่ลืมหรอกแต่ว่า กลับมาแล้วคุณไม่ได้ไว้ใจเขา คุณไม่ได้ไว้ใจคนคนนั้นคุณรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อกับคุณเขาแทงข้างหลังคุณต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างสิ่งที่คุณกังวลใจคือจริงๆคุณอยากได้ความสัมพันธ์นั้นแต่คุณไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่แทงข้างหลังกันหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันถ้ากลับมาแล้วต้องมาโกหกต่อกันหรือถ้ากลับมาแล้วเขาก็ยังเจ้าชู้เหมือนเดิมหรือเขานอกใจคุณเหมือนเดิมหรือเขาโกหกคุณเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่คุณไม่ได้อยากได้ อารมณ์นั้น แล้วก็เซนส์นะไม่เคยพลาดไงคุณรู้ว่าเขากลับมาเพราะอะไรคุณรู้ว่าเขาต้องการอะไร อืม รู้สึกหงุดหงิดนะ พักนี้อารมณ์ค่อนข้างจะ control ยากหงุดหงิดกับสิ่งรอบข้างหงุดหงิดกับสิ่งรอบตัวพยายาม control อารมณ์นิดนึงเดินสายกลางให้เป็นค่ะอย่าไปดิ่งดาวกับเรื่องบางเรื่องคุณสามารถจะจัดการกับอารมณ์ของคุณได้คุณมีวิธีจัดการกับอารมณ์ของคุณจัดการกับอารมณ์ของคุณให้ได้ นะคะ ขี้น้อยใจนะเราคิดเยอะนะจ๊ะอีหนูจ๋าเป็นคนคิดเยอะคิดมากบางทีคิดไปเองคิดไปก่อนวาดวิมานบางสิ่งบางอย่างมีเรื่องแค่นิดเดียวแต่คุณคิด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 เป็นคนใจดีเป็นคนแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเองบางครั้งความคิดของคุณทำร้ายตัวคุณเองเพราะว่าคุณเอาเรื่องชาวบ้านมาคิดบางทีเรื่องเรื่องตัวเองก็มากพออยู่แล้วยังไปเอาเรื่องชาวบ้านมาขบคิดยังมีปัญหารอบข้างที่ทำให้คุณต้องขบคิดน่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะศุกร์ สิบหกถึงสามสิบ นี้ค่ะนี่คือสถานการณ์ของคุณ ไปกันที่คนที่คุณรัก ใครกันคนที่คุณรักเนี้ยใครใครใคร คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขาเป็นไง The Heart Princess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงคุณไปดีลกับคนมีเสน่ห์คุณไปดีลกับรักลับๆคุณไปดีลกับคนที่เขาเอาแต่ใจคนมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะความลับเยอะคุณอาจจะดีลกับ The Star ราศีกุมราศีสิงห์ เขาเป็นยังไงบ้างเหรอชีวิตเขาก็ต้องอดทนนั่นแหละ Two of Cups เขามีคนรักข้างใหม่เหรอเขาน่าจะมีคนใหม่ไปแล้วเนาะ The Temperance ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขาต้องเกิดการปรับตัวเกิดความอดทนคนคนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดอาจจะดูนิ่งๆ สิ่งที่เป็น ความคนคนนี้เป็นคนเก่งนะอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างจะเก่งใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากเมื่อในอดีตแต่ตอนนี้มีความมั่นคงด้วยความมุมานะพยายามของตัวเองและเป็นคนที่เป็นอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเรื่องราวในครอบครัวหรือตัวเขาเองรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีภาระที่แบกรับเยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะงานเหน็ดแล้วเหนื่อย เขามีเกณฑ์ของการเดินทางหรือรักครั้งนี้เป็นรักทางไกล เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเกิดขึ้น ความรู้สึกของเขาไม่นิ่ง งานเขาค่อนข้างมีปัญหาความรักก็ค่อนข้างยากลำบากนะคะ สองดาบเขานิ่งๆกับการตัดสินใจค่ะ เขาไม่เลือกตัดสินใจอะไรเขาน่าจะมีช้อยเยอะสองดาบสองเส้นทางคนสองคนสามคนสี่คน ไม่พูดไม่จาและวางแผนคิดวางแผนอะไรไว้ในใจไม่รู้ ขอดูซิ ความรู้สึกของเขาสลับซับซ้อนเขาอยากจะ take action อะไรสักอย่างหนึ่งเช่นการส่งข้อความหาการเดินทางไปหาใครบางคนแต่เขายังไม่แน่ใจเกิดความรังเลสับสนในตัวเอง ขอดู Temperance เขาหน่อยค่ะ เขาทะเลาะกับใคร The Empress สามดาบ เขาน่าจะมีคนอื่นแล้วล่ะเขาน่าจะมีคนอื่นแล้วแล้วเกิดการทะเลาะกันเกิดความเจ็บช้ำไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ในเรื่องของจิตใจจิตใจกระวนกระวายจิตใจที่ซ่อนเร้นจิตใจที่มันตีกันค่ะความคิดตีกันจิตใจตีกันใช้คำพูดที่ทะเลาะกับใครสักคน ยอมหักไม่ยอมงอนะกับคนที่เขารักนะสิ กับใครสักคนที่เขารักค่ะความรู้สึกของเขาในใจแต่เขาแอบสืบแอบส่องใครอยู่ไม่รู้อ่ะไปดูกัน ในหนึ่งถึงไอ้สิบหกถึงสามสิบ กันยานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็น จะไปในทิศทางใด ความรักความสัมพันธ์จะไปในทิศทางใดคะ คุณอาจจะต้องเสียใจผิดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคุณยังไม่ลืมอดีตค่ะอดีตทำให้คุณเจ็บช้ำอดีตทำให้คุณเจ็บทำให้คุณทุกข์อดีตที่คุณเคยวาดหวังถึงความรักความสัมพันธ์มีใครบางคนจะกลับมาการเริ่มต้นใหม่ค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทางนะเดินทางท่องเที่ยว <laughs> อาจารย์ว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักแน่ๆไม่รู้ว่ารักเก่าหรือรักครั้งใหม่แต่เป็นความรู้สึกของคุณที่คุณก็ love เขาเขาก็ love คุณ จะได้ ถ้าในกรณีคนเก่ากันนะในกรณีของคนเก่าๆจะมีคนเก่าๆกลับมา ได้ คนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณคนที่เคยวางแผนร่วมกับคุณแล้วแผนนั้นมันพังไปคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังคนคนนั้นจะกลับมาเพื่อขอการเริ่มต้นใหม่สอง คุณจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่คุณรู้สึก in love กับเขาเขา love คุณคุณ love เขาโอเคไหมในเดือนนี้ข่าวดีมากๆว้าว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  แต่คุณอยากได้ไหม สามถ้วย คนที่คุณมีเกณฑ์ของการกลับมาของคนเก่า มีเกณฑ์ได้ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์รื่นเริงไปกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมสถาบันเกิดความรู้สึกใหม่ๆเริ่มมีรู้สึกมีความสุขกับการปาร์ตี้อารมณ์ประมาณดีดีคุณจะมีความสุขกับความรักด้วยอีกครั้งจะมีหัวใจกุ๊กเกรกในความรักอีกครั้งอืมอ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้ค่ะ สองเหรียญ ว้าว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  การกลับมาของคนเก่าๆ หรือการได้รับข่าวข่าว คนเก่าๆ คนไกลๆ หรือใครสักคนยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณค่ะ คนที่คุณเดินจากมาแล้วนั่นแหละ สองดาบ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ ลังเล โอ้ แม่เจ้า ถามว่าเขาอยากกลับมานะ การกลับมาของเขานั้น เขากำลังตัดสินใจไม่ได้ เขากำลังเครียดอยู่ เขากำลังเครียดอยู่ เขาคิดถึงคุณ อารมณ์ของความคิดถึง อารมณ์ของความ ความรัก คนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณและคุณเด็กกว่าเขาก็ได้ มีอายุที่แตกต่าง เป็นเพื่อนสมัยเรียน สมัยประถมมัธยม เป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนร่วมรุ่น คนเก่าๆ เขากำลังลังเลในการตัดสินใจ ว่าเขาจะกลับมาดีไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากกลับมานะ แต่เขากลัว เขาคิดถึงคุณ เขาอยากกลับจริงๆ หกไม้เท้า แต่เขาคิดมากค่ะ เขาไม่แน่ใจว่าการกลับมาแล้วคุณจะยังยินดีต้อนรับเขา คุณจะด่าเขาไหม คุณจะเซเยสกับเขาไหม เขาเครียดมากนะ นอนไม่หลับทีเดียว หรือคุณอาจจะได้รับข่าวสาร เขาอาจจะได้รับข่าวสารคุณจากเพื่อน จากใครก็ได้ ทำให้เขาคิดมากทีเดียว เขาอยากขอโอกาสกับคุณอีกครั้งค่ะ เขาคิดได้ว่าการที่คุณจากไปหรือการที่เราห่างกันนั้น เขารู้สึกในใจที่เขามีต่อคุณนั้น เขารักคุณค่ะ แค่ปะ ว้าว มันดีจังเลย อ่ะ เขาจะ take action อะไรไหมอืมเดี๋ยว อ่า เขาจริงใจกับคุณไหมคะ คนที่คุณรักนะเขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจหรือว่าเขาอยากกลับมาเพราะอะไร ทำไมเขาถึงอยากกลับมา เออ เขาจริงใจไหม ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจริงใจไหม คุณเป็น The Empress ค่ะ คุณเป็นเหมือนเพศแม่ คุณเป็นคนที่มีบางคนสวยสดสวยระรวยมาก เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี จิตใจดี ชีวิตดี The Empress เขาส่องคุณอยู่ เขาได้รับรู้เรื่องราวของคุณ เขาเห็นคุณ แล้วเขาก็สงสัยว่าคุณไปดี เขาเสียใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ คุณเป็น The Empress ของเขาค่ะ เขารอคุณ ให้คุณกลับมาตรงนี้ เขารอค่ะ The Wheel of Fortune เขารอจักรวาล รอวาสนา รอให้คุณได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้ เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง โอเคไหม เขาจริงใจกับคุณไหมเหรอ ไม่อะ ไม่ เขามีทางเลือกเยอะ คุณคือทางเลือกหนึ่งของเขา คุณอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีของเขาก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่เขาเสียดาย คนในสต็อกของเขามีหลายคน และคุณคงเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้เขารู้สึกเสียดาย โอเคป่ะ ไม่จริงใจค่ะ อ่ะ เขาจะ take action อะไรกับความรักความสัมพันธ์นี้ The Star ราศีกุมขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เขาจะ take action ไหม เขาจะทักกลับมา คุณจะได้รับข่าวสารจริง อืม ทำไมถึงอยากทักกลับมา อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่แน่ใจ เขาอยากเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรก็ได้ เขาอยากเจอคุณนะ เขาอยากเจอคุณ เป็นเพื่อนกันได้ไหม กลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม เขาจะ take action ไหม ไม่ เขาลังเลค่ะ เขาลังเล เขารู้ว่ากระทำอะไรกับคุณไว้มากมายแค่ไหน เกิดความลังเล เกิดความไม่แน่ใจ เกิดความสับสน อยากเริ่มต้นก็อยาก อยากคุยด้วยก็อยาก กลัวก็กลัว ไม่กล้าพอค่ะ มีความรู้สึกว่านิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองน่ะดีแล้ว ปลอดภัยดี ไม่กล้า ไม่เก่ง ไม่เก่งอย่างที่คุณคิด อ่ะ อ่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา ขอดูไพ่ของคุณซิว่าคุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดยังไงกับเขา โอ้ คุณก็อยากกลับไปดีกับเขานะ เออ เขาเป็นผู้ชายอบอุ่นละมุนทีเดียว เป็นที่ต้องการของคนทั่วๆไปนะคะ คุณอดทนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อดทน อดทนกับใจ คอนโทรลใจตัวเอง เพราะว่าคุณกลัวเขา คุณรักเขา คุณอยากกลับไป แต่คุณกลัวเขา คุณ คุณไม่ไว้ใจเขา คุณกลัวว่ากลับไป เขาก็จะทรยศหักหลัง หรือเขา คุณกลับไป เขาก็จะนอกใจ หรือเขาพูดไม่จริง พูดปดกับคุณ คุณไม่อยากได้สิ่งนั้น คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตค่ะ แต่คุณก็มีใจที่คุณกลัวเจ็บ คุณกลัวมาก คุณรักเขา คุณอยากไปเริ่มต้น แต่สิ่งที่มันมีมากกว่านั้นคือเหตุผลของคุณที่คุณกลัวเขา เขาเคยทำร้ายคุณจนคุณเจ็บ สิบดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ คุณคิดว่าการความรักน่ะมีไว้ในใจดีแล้ว แต่ว่าถ้ากลับไปเริ่มต้นใหม่คุณกลัวมาก เพราะว่าคุณมองแล้วว่าเขาน่าจะไม่ซื่อกับคุณ และเขามีคนหลายๆคนในความสัมพันธ์ เขาโกหกคุณ และคุณกลัวว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บอีกครั้ง เขาจะ คุณกลัวว่าเขาจะทำให้คุณนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้อีกครั้งค่ะ คุณอยากได้ความรักดีๆ การเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงไปกันระยะยาวๆ ไม่โกหก ไม่หลอกลวง ไม่ใช่ตัวเลือก The Sun เอ๊ะอาจารย์มองว่าคุณจะได้คน อาจารย์มองสองประเด็นจริงๆนะหนึ่งคนเก่ากลับมาสองคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่เป็นความรักที่คุณก็ชอบเป็นความรักที่คุณก็ใฝ่ฝันหมายปรองด้วยและความรักนี้มองถึงความมั่นคงมองถึงคนที่มีฐานะหน้าที่การงานการเงินดี จะเจอรักที่เจอการ support กันในเรื่องของเงินอ่ะสายเปย์อ่ะคุณจะเจอรักที่เจอสายเปย์อ่ะและทำให้คุณมีความสุขมากๆด้วย อืมเริ่มต้นใหม่กับงานเริ่มต้นใหม่กับเงินเริ่มต้นใหม่กับความรักโอ้ยสุขจ๋า ใน อี พี นี้คุณจะได้เจออะไรชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆถ้าคุณไม่เอาคนเก่าคุณก็รอคนใหม่ได้เลยหรือรอคนที่คุณไปแอบชอบเขาอะเขาอาจจะเปิดใจกับคุณก็ได้นะจะมีคนมาสารภาพรักแล้วเปิดใจด้วยค่ะ อ่ะ ความรู้สึกในใจของเขาที่เขาไม่เคยบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ ในกรณีของคนที่คุณรักคนเก่าๆเป้า เขาอยากบอกอะไรคุณเขาส่องคุณอยู่เขาส่องได้เขาส่องอยู่จ้า สามถ้วยเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันไหมเขาอยากเจอคุณเขาอยากไปปาร์ตี้กับคุณเขาอยากไปนั่งกินข้าวทานอาหารกับคุณสักครั้ง เขาอยากให้จักรวาลดึงคุณกลับมาในความรักความสัมพันธ์นี้อยากให้คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงที่จะดึงคุณกลับมาได้เขาไม่กล้าพอเขาไม่มีหน้าพอ เขาอยากส่งข้อความหา สิ่งที่ทำได้คืออยู่นิ่งๆแล้วก็ตัดใจ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาวางคุณไม่ลงจริงๆทำได้โอ้ย The Devil ฝันถึงกันอยู่เหรอเมื่อคืน คุณยังฝันเห็นเขาเขายังฝันเห็นคุณ มันเป็นรักที่เป็นวิบากกรรมเขาก็รู้นะว่าการกลับมานั้นความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมอาจจะเป็นการมาสร้างกรรมต่อกันหรืออาจจะเป็นวิบากกรรมที่คุณสองคน ไม่สามารถไปกันได้ด้วยดีก็ได้เขาก็พยายามตัดอกตัดใจอยากกลับมาแค่ไหนเขาก็ตัดอกตัดใจสักคุณไม่ได้สักทีมันเป็นความรู้สึกที่วนเวียนในความคิดในสมองในใจ เป็นความร้าวรานของเขาบางทีเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่เขาไม่กล้าพอแล้วก็บางทีเขาคิดว่าการอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบนี้เขารู้คุณเป็นเนื้อคู่นะโซเมตแต่เนื้อคู่ที่เป็นคู่กรรมเท่านั้น คุณคือ The Empress ของเขาค่ะ ถ้าเขาผ่านเรื่องราวของคนหรือเขาไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นคุณคือคนที่ใช่ที่สุดที่เขามีมาคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนที่เขาต้องการ คุณเป็นโซคุณเป็นเนื้อคู่ที่แบบ The Empress เลยดีที่สุด The best อ่ะเอาให้แนะนำห้าใบให้กับ ความรักของคนวันศุกร์ค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบ เปลี่ยนมุมมอง คนเก่าอย่าไปมองค่ะ เปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนมุมมองไปกับคนใหม่ๆค่ะ บทเรียน เอาบทเรียนที่เขาเคยทำกับคุณทำให้คุณเสียใจอ่ะ บทเรียน เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คุณไม่กลับไปกับคนเก่าๆค่ะ จัดการกับอารมณ์ อารมณ์ที่ยังคิดถึง อารมณ์ที่ยังรัก อารมณ์ที่ยังหงุดหงิด จัดการกับมันให้ได้ กลับไปก็อ่านหนังสือเล่มเดิม เจ็บแล้วให้จำด้วยค่ะ รักตัวเองให้เป็น เมื่อก่อนคุณเคยทุ่มเทกับเขา เคยรักเขา เขาไม่เคยรักคุณ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องรักตัวเองให้เป็นค่ะ เชิดใส่ค่ะ เชิดใส่ อุปสรรคคือบทพิสูจน์นี่ ไพ่ใบนี้ดู เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม แต่งตัวแบบสดสวยและรวยมาก เก๋ไก๋เลยใส่ชุดแดงเก๋ไก๋มาก แล้วทำยังไง เชิดใส่ค่ะ คนเก่าๆที่เคยทิ้งเราไป คนเก่าๆ คนเก่าไม่เอาค่ะ เอาคนใหม่ๆแล้วกัน เชิดใส่ <laughs> เชิดใส่ โทรมาก็ไม่รับ คืออาจจะคุยก็ได้ แต่ดูซิว่าเขามาแบบไหน จะได้เชิดใส่เขาอย่างได้แบบ เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แค่ป่ะ โหแบบเนี่ยใส่แว่นด้วยเห็นป่ะ เธอเธอคนนี้โสดสวยระรวยมากเก๋ไก๋แต่งตัวดีมีรสนิยมแบบโอ้โหโปรไฟล์รับเลิศอะ เชิดใส่กับสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นค่าเรา มาวันนี้ที่จะมาเห็นค่าเรา เพราะไปเจอในสิ่งที่ไม่ดีกว่า ให้เขาไปเจอในสิ่งนั้น เขาอยากได้เขาเป็นคนแบบไหนให้เขาไปเจอในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเราออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้ว เก่าๆไม่เอาเชิดใส่ค่ะโอเคป่ะโอเคนะ <laughs> เป็นลูกศิษย์อาจารย์เชิดค่ะ เชิดต้องแข็งแกร่งต้องแข็งแรงโอเคป่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มา S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อืม ทำไมอาจารย์กดไม่ลงอ่ะ